หมอขอพูด ยองเซโรบูนพบกับหมอขอพูด ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 69 แล้วนะคะ แล้ววันนี้หมอจะมาพูดเรื่องอาการกลัวผลไม้ของน้องเตน ซึ่งน้องเตนนะคะได้ไปออกรายการเกาหลีเนาะ แล้วน้องเตนเนี่ยพูดว่าตัวเองเนี่ยมีอาการกลัวหรือว่า phobia เนี่ยผลไม้เข้าขั้นแบบรุนแรง ก็วันนี้หมอเลยจะมาพูดให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีคนกลัวผลไม้จริงๆหรอ จริงๆแล้วเนี่ยอาการกลัวผลไม้เนี่ยหรือชื่อ fructophobia เนี่ยมันไม่มีใครได้ทำการวิจัยไว้เลยว่าแบบมันมียังไง criteria เป็นยังไง แต่พอไป search ว่ามีคนกลัวผลไม้จริงๆไหมอ่ะ มันมีเว้ย เพราะไม่งั้นมันไม่มีคนบัญญัติศัพท์คำนี้ไว้หรอก มันจะเกิดมาจากวัยเด็กที่มี trauma กระทบทางจิตใจนะคะ ผลไม้ทำให้เรามีผลกระทบทางจิตใจ ซึ่งน้องเต้นเนี่ยก็ได้เล่าไว้ในรายการนะคะ แล้วเขาก็มีผลกระทบจากผลไม้เหมือนกันนะคะ ใครอยากไปลองฟังก็ไปฟังในรายการได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้จะมาพูดเรื่อง specific phobia นะคะ specific phobia หมายถึงอาการกลัว กลัวอะไรในสิ่งที่มันแบบจำเพาะอ่ะ อันนี้สามารถพูดได้หมดเลยนะ ไม่ว่ากลัวที่แคบ กลัวผลไม้ กลัวงู ทุกอย่างที่เรียกว่าเป็น phobia นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย มันจะต้องมีอาการเนี้ย หมายถึงอาการกลัวเนี่ยยาวนานมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป อันเนี้ยเขาถึงจะเรียกว่ากลัวจริงแหละ อันดับที่2เนี่ย มันจะมีอาการแบบ anxiety เกิดขึ้น ก็คือเป็นอาการวิตกจริตนั่นแหละ จากการที่เราเผชิญสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะ อันดับที่3 คนไข้เหล่านี้นะคะ เขาจะมี trauma ที่เกิดขึ้นกับสิ่งกระตุ้นทำให้เกิดมาเป็นอาการกลัวในภายหลังนั่นเองนะคะ วิธีรักษานะคะ ต้องไปพบคุณหมอจิตแพทย์นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยมีอาการกลัวหรือ specific phobia อยู่นะคะ แล้วมันกระทบต่อชีวิตประจำวันเนี่ย แนะนำให้รีบไปพบจิตแพทย์นะคะ ก็วันนี้หมอมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเท่านี้นะคะ That's all for today. Good.